สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชะเอมนะคะ วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ซึ่งสมาชิกในครอบครัวประกอบด้วยคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูกนะคะ ซึ่งถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะประกอบด้วยคุณปู่ คุณย่า คุณตา แล้วก็คุณยายนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูดังนี้เลยค่ะ บทบาทหน้าที่ของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อมีหน้าที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว คุณแม่นะคะ คุณแม่มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของคนในบ้าน เช่น ซักผ้า ทำอาหาร แล้วก็ทำงานบ้านต่างๆนะคะ ส่วนบทบาทหน้าที่ของลูกนะคะ หน้าที่ของลูกคือตั้งใจเรียน เคารพเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครู สามารถช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆได้ เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน เป็นต้นนะคะ เด็กๆรู้จักหน้าที่ของสมาชิกของคนในครอบครัวแล้วนะคะ มาดูใบงานวิชาการงานอาชีพของสัปดาห์นี้นะคะ วิชาการงานอาชีพของสัปดาห์นี้ เด็กๆหยิบใบงานนี้ขึ้นมานะคะ จะเขียนว่าวันที่ เก้า เดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ ใบงานนี้จะมีช่องว่างให้เติม คือหน้าที่ของพ่อ ของแม่ ของพี่ และก็ของฉันเองนะคะ เด็กๆยังเขียนไม่ได้ หรือว่าเขียนยังไม่คล่อง เพราะฉะนั้นเด็กๆลองบอกหน้าที่ของคุณพ่อ คุณแม่ ของพี่ แล้วก็ตัวฉันเอง แล้วให้คุณพ่อคุณแม่เขียนลงในกระดาษ แล้วนักเรียนจดตามนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับใบงานของสัปดาห์นี้ วันนี้พบกันแค่นี้สวัสดีค่ะ